Well, nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome. I'm Derek Ray, and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ตอนนี้คุณกำลังรับชมฟุตบอลแมตช์ชิงแชมป์ถ้วยตาไก่ฮะ เป็นเลเวอร์คูเซนเจอกับเรอัลมาดริดฮะ แล้วเปิดเคลียร์บอลแล้ว
Stadium, we've got two teams full of quality, some interesting
เมสซี่ไป
and two
ไปฟิงโปงอย่าอื
exciting brand of football.
อ
What more could you ask for?
ไม่เป็นไรแม่งโหโยนกลับด้าน
Virgil van Dijk.
อืม
Showing off his wide range of passing skills.
เจ๊ เลยก่อนไปตั้งหลังไปตั้งหลัง
Leon Goretzka.
ส่งเขาส่ง ส่งไปส่งมา ส่งล้อหลอก
Czerny.
กุลิตเอ้ยมันงัด มันงัดชิบหายฟิโปงเฮ้ยเปิดมาฟุกุโบกอือหือ
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better. Played into just the right area. And then what?
ดีจังวะ มาจังหวะนี้อึ๊บเหลือมันลิดส่งพลาดสกัดไว้ได้ กุลิตดีมากไอ้หนู เอบาเป้ส่งโรนัลโดโรนัลโดเลี้ยงไต่แล้วเมสซี่ไต่เข้ามาแล้วยิงง่ายๆเรียบร้อยเข้าไป หนึ่งหนึ่ง นาทีที่สี่สิบห้าบวกสองโอ้สุดยอดจริงนี่ครับโอ้ดูการวิ่งของเขานี่นั้นผิวไหวจริงๆแล้วแปรเข้าไปสามเหลี่ยมนิ่มๆเนี่ยถึงกันงง
So the ball is rolling again at one all.
อือจะล้อหลอกแต่หมดเวลาซะก่อนว่าแย่จังหมดเวลาครึ่งแรกไปมาต่อครับข้างหลังวันไดเลี้ยงอยู่ชวับชวับไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ได้บอลหรอกฮ่าฮ่าส่งติดโอ๊ยชิบหายเมสซี่เอ้ยชิบหายแล้วหลุดฟุกู้อ้าวิ่งมาอืมแม่งเอ้ย
Brilliant. He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal. Brilliant from him.
Fine work from Leverkusen to win back
ส่งโรนัลโดครับตุเล่อ้อส่งโรนัลโดชนเพื่อนให้ชนฝั่งนู้นอ้าแต่บอลได้ชิบหายไม่ไม่ได้ไม่ได้หรอกครับเราทำงานหนักอยู่แล้วส่งไปตุเล่ฮ่าฮ่าเมสซี่ส่งสวยดิโดเลี้ยงอยู่ล้อหลอกหนึ่งทีเป็นไงล่ะล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอกแล้วปาดยิงเอ้าเซฟได้อีก อืม เมสซี่เปิด สวยๆอึ้ม โอ้ย ไม่ตรงกรอบได้ยังไงวะแม่งแค่นี้เอง แล้วจังหวะนี้ <coughs> มันจะสกัดอีก โอ้ย แม่ง แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับ เลเวอร์คูเซ่นแพ้เรอัลมาดริดไปหนึ่งประตูต่อสอง ดังนั้นก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ ผมจิลิบีนรับหน้าที่บรรยายการแข่งขันครับ สวัสดีครับ